สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับพวกเรา LL.B Radio ในรายการ I Rest My Case Podcast นะคะ รายการที่พวกเราจะนำประเด็นกฎหมายมาคุยกันแบบง่ายๆเนาะ ให้แบบหลายๆคนได้เข้าใจกันเผื่อจะมีเรื่องอะไรที่น่าสนใจแล้วก็ใกล้ตัวด้วยนะคะ ก็วันนี้นะคะเป็น อี พี ที่สามแล้วนะคะ แล้วก็เป็น อี พี ที่พิเศษมากๆเลย เพราะว่าเรามี host ใหม่ถึงสองคนค่ะ ก็เดี๋ยวขอแนะนำตัวก่อนเลยนะคะปายนะคะ เป็น host ใหม่คนแรกที่เราจะมาเจอกันในรายการวันนี้ แล้วก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนนะคะ เพราะว่าปายอ่ะจะมาเป็น host ประจำของรายการนี้ค่ะ แล้วไหนอีกคนที่มาเป็น host พิเศษวันนี้แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับ สวัสดีครับภูครับ เป็น host ใหม่ของ LL.B Radio เหมือนกันครับ ก็ถ้าเกิดมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่านี้ก็คือเป็นพอดแคสต์แรกในชีวิตที่เราสองคนทำเลยใช่ปะภู
ใช่ ไม่เคยทำเลย
ค่ะ แต่ก็โอเค เตรียมตัวมาอย่างดีนะคะ ก็เป็นไงบ้างภูแบบว่าจะคลายล็อกดาวน์แล้ว ได้ไปเที่ยวไหนมาปะ
ก็ล่าสุดนี้ได้ออกกินข้าวกับที่บ้าน ได้ไปกินแบบในร้านเลย เพราะว่าเขา
เฮ้ย
คลายเคอร์ฟิวแล้ว
เออ ดี แต่ก่อนก็สั่ง Grab สั่งอะไรอย่างงี้ใช่
ใช่ กินแต่ที่บ้าน
เออ แล้วแบบเวลาที่แบบเดินเข้าไปในร้านเนี้ย ได้แบบสังเกตเห็นอะไรปะ
ก็ก็คิวยาวมากเลยนะล่าสุดที่ไป เพราะว่าเพราะว่าหลายคนน่าจะใช้ชีวิตเหมือนปกติแล้วแหละ
อ๋อ คิวยาว โอ้ได้อ่านสคริปต์วันนี้มาหรือเปล่า
อ่ะอ่ะอ่านอ่าน
แล้ววันนี้เราคุยกันเรื่องอะไร
ภาษีฝ้ายไง
เออ เราคุยกันเรื่องป้ายไง แล้วที่เมื่อกี้เราถามว่าแบบเห็นอะไรไหม ก็แบบอยากจะให้ตอบว่าป้ายไง เราจะได้โยนเข้าพอดแคสต์ได้ยังไง
อ่าขอโทษ
โอ้ไม่เป็นไร สม- สมมติว่าภูตอบว่าป้ายนะ โอเค เห็นป้ายใช่ปะ แล้วภูรู้ป่ะว่าเขาติดป้ายเนี่ย ร้านอะต้องเสียภาษีด้วยนะ
ตัวป้ายอะนะ
อืม
ไม่ไม่เคยได้ยินเลยอะปกติก็เห็นแต่แบบที่เสียภาษีกันธรรมดาที่พ่อแม่เสียรายปีอะไรอย่างนี้
อืม อืม ใช่ คือการติดตั้งป้ายหน้าร้านก็แบบเป็นเรื่องปกติใช่ป่ะ แบบสมมติเรามีร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ย เราก็อยากติดป้ายให้คนรู้ว่านี่แบบร้านเรา แล้วก็แบบตามมาถูกใช่ป่ะ แต่แบบมันน่าจะน้อยคนเนาะที่จะรู้ว่าจริงๆป้ายเนี่ยมันจะต้องเสียภาษีด้วย เพราะฉะนั้นพอดแคสต์ของเราวันนี้ก็เลยจะมาคุยเรื่องนี้กันนะคะ เรื่องภาษีป้าย อ่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกเรื่องภาษีป้ายเนี่ย มาคุยเรื่องภาษีแบบโดยทั่วไปกันดีกว่า ในเมื่อกี้เห็นครูบอกว่ารู้จักภาษีชนิดอื่นๆ ภาษีที่พ่อแม่ต้องเสียใช่ไหมคะ ไหนแบบลองแบบอธิบายเรื่องภาษีคร่าวๆให้หน่อยสิ
ได้ครับก็ ภาษีเนี่ยแบ่งเป็นสามประเภทหลักๆเนาะภาษีประเภทแรกเป็นภาษีจัดเก็บจากรายได้เช่นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาภาษีเงินได้นิติบุคคลภาษีเงินปิโตรเลียมซึ่งรัฐเนี่ยสามารถจัดเก็บได้โดยตรงจากผู้ต้องเสียภาษีเลย
อือฮึ อืมก็คือผู้ต้องเสียภาษีคือใครนะมีบุคคลธรรมดากับนิติบุคคลใช่ปะ
ใช่บุคคลธรรมดาก็จะเป็นเหมือนที่พูดไปเมื่อกี้คือแบบ ที่ต้องเสียรายปีมีรายได้มีเงินเดือนนี้ถ้าถึงเกณฑ์น่ะที่ต้องเสียภาษีก็จะต้องเสียชำระเป็นรายปีส่วน
อือฮึ
ส่วนนิติบุคคลก็พวกบริษัทหรือว่าห้างหุ้นส่วนเก็บกำไรพวกนี้
อ่าก็คือมีนิติบุคคลกับบุคคลธรรมดาจะต้องเสียภาษีทางตรงคือรัฐเก็บที่เขาเลยใช่ไหม โอเคแล้วมีอะไรอีก
ก็ประเภทที่สองจะเป็นประเภทที่เก็บจากรายจับจ่ายใช้สอยหรือการบริโภคซึ่งรัฐเนี่ยไม่สามารถเก็บได้โดยตรงจากผู้บริโภคนะแต่ว่าต้องเก็บผ่านผู้ประกอบการเช่นที่เราเห็นกันบ่อยๆก็พวกภาษีมูลค่าเพิ่มเลยภาษีศุลกากรภาษีสัมปทานมิตรพวกนี้เลยเรียกอย่างว่าภาษีทางอ้อม
อ่าก็คือเหมือนเวลาที่เราไปกินร้านอาหารใช่ป่ะแบบรัฐเขาก็คงจะมาแบบเก็บทุกคนที่ไปกินไม่ได้ใช่ไหมเขาก็เหมือนแบบเก็บที่ทางร้านที่คนขายเลยเนาะแต่คนขายเขาก็ไม่อยากเสียตังค์ฟรีๆไงเขาก็เลยจะมาเก็บจากลูกค้าทีละคนทีละคนคนละแบบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เจ็ดเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ประมาณนั้นก็เลยเป็นการเก็บทางอ้อมไป
อืม
แล้วก็ประเภทสุดท้ายเป็นภาษีที่มุ่งเก็บจากทรัพย์สินอย่างใดอย่างหนึ่งเช่นภาษีโรงเรือนและที่ดินภาษีป้ายภาษีบำรุงท้องที่ ซึ่งก็ภาษีป้ายก็อยู่ในภาษีประเภทสุดท้ายนี้ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยสามประเภทอะรัฐเขาได้คิดกลไกการเก็บภาษีนี้มาก็เพื่อที่จะเอาเงินภาษีเนี่ยไปพัฒนาประเทศ ประมาณนั้น
อืมโอเคเข้าใจแล้วเรื่องภาษีงั้น เราก็มาดูอีกส่วนกันดีกว่าวันนี้เราคุยกันเรื่องภาษีป้ายใช่ไหมอ่ะงั้นป้ายคืออะไรอ่ะไหนป้ายคืออะไรภูคิดว่าป้ายคืออะไร
ป้ายเหรอถ้าถามตรงๆก็ป้ายก็ตรงตัวมากป้ายก็คือป้ายประมาณนั้น
แล้วป้ายก็คือป้ายคืออะไร
ก็แบบที่ตามเห็นตามท้องถนนหรือว่าในห้างอะไรอย่างนี้
โอเคงั้นถ้าอ่าถ้าสมมติว่าเราหยิบกระดาษมาใช่ปะแล้วหยิบปากกามาเขียนว่าคลิกมีแล้วแบบเอาไปแปะบนหลังปูอย่างเงี้ยแบบเรียกว่าป้ายปะเราต้องเสียภาษีให้รัฐปะทำอย่างนี้
เออ มันก็น่าจะเป็นป้ายสักอย่างนะแต่ว่าไม่น่าต้องเสียภาษีไหมป้ายแบบนั้น
อืมถ้าถ้าต้องเสียภาษีมันจะแบบไม่ค่อยแบบ reasonable ใช่ไหมโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าทางกฎหมายเนี่ยเขาแบบให้คำนิยามป้ายยังไงและภาษีแบบไหนป้ายแบบไหนที่เขาจะเก็บภาษีบ้างโอเคถ้าในทางกฎหมายนะคะเราจะดูจากพระราชบัญญัติภาษีป้ายพศสองพันห้าร้อยสิบค่ะมาตราหกเนี่ยบอกว่าป้ายคือสิ่งที่แสดงชื่อยี่ห้อหรือเครื่องหมายไม่ใช่แค่แสดงสามอย่างนี้นะจะต้องแสดงแล้วก็นำไปใช้ในการประกอบการค้าหรือประกอบกิจการอื่นๆก็ได้แต่ว่าเป็นการแบบเพื่อหารายได้หรือว่าเพื่อโฆษณาการค้าหรือกิจการของตัวเองอืม
ใช่
ป้ายเนี่ยก็จะเป็นป้ายได้หมดเลยนะ ไม่ว่าจะเขียนไว้บนวัตถุใดๆ แบบบนกระดาษ บนใบไม้ บนผ้า บนสำลี บนทราย บนหิน แล้วก็เป็นเครื่องหมายหรือเป็นภาพเป็นสัญลักษณ์ หรือว่าเราจะใช้วิธีการแกะสลักจารึก หรือทาเป็นอักษรเลือดโลหิตอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเป็นป้ายได้หมดเลย แล้วที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือหนึ่งป้ายเนี่ยคือหนึ่งด้านนะ หมายความว่าสมมุติว่าเรามีกระดาษ เอ สี่ แล้วเราเขียนสองหน้าเนี่ย เราก็จะต้องเสียภาษีทั้งหมดสองครั้ง งั้นอย่างนี้ไหนลองกลับมาดูป้ายคิดมีที่บนอยู่บนหลังภูนี่คือเป็นป้ายปะ
อ่า ก็ถ้าตามที่ปายอธิบายมาเมื่อกี้เนาะตามกฎหมายพรบภาษีป้ายก็ไม่ใช่ป้ายที่ต้องเสียภาษีเพราะว่าจุดประสงค์เนี่ยมันไม่ตรงกันใช่ไหมไม่ได้มีเพื่อการโฆษณา
อืม ได้ค่ะงั้นก็โอเคงั้นก็แปลว่าทำได้เนาะแกล้งเพื่อนได้ไม่ต้องเสียภาษีใช่ไหม
หรือว่าอะไรต่างๆใช่ภาษียังไม่เสียแน่แต่ว่าเสียเพื่อนอันเนี้ยไม่แน่นะ
<laughs> โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าเมื่อกี้เหมือนครูพูดไปนิดนึงใช่ป่ะว่าภาษีมันเป็นกลไกที่รัฐทำขึ้นเพื่อเก็บเงินใช่ไหมงั้นเราอยากรู้ว่าภาษีป้ายเนี่ยแบบเก็บเงินแล้วมันเก็บไปไหนหรอ
ก็ต่างกับภาษีประเภทอื่นๆตรงที่ว่าภาษีประเภทอื่นๆเนี่ยเก็บไปแล้วมันจะเข้าส่วนกลางของประเทศแต่ว่าภาษีป้ายเนี่ยมันเป็นแค่ภาษีท้องถิ่น ที่ได้มาจากภาษีที่เก็บจากป้ายนะรวมถึงค่าปรับอะไรมันนะก็จะเข้าข้าราชการส่วนท้องถิ่นนั้นๆเลย
อ่างั้นน่าตอนนี้เราน่าจะเห็นภาพรวมของภาษีป้ายแล้วนะคะว่าแบบเป็นอะไรยังไงแล้วคือแบบเราก็จะเห็นได้ว่าจริงๆอ่ะมันเป็นเรื่องใกล้ตัวผู้ประกอบการมากเลยนะเพราะว่าแบบไม่ว่าเราจะเขียนอะไรลงบนอะไรอย่างที่เราบอกเขียนบนหินก็ได้เขียนบนอะไรก็ได้ถ้ามันมีวัตถุประสงค์เพื่อการโฆษณาเนี่ยมันจะถือว่าเป็นป้ายใช่ไหมคะแล้วที่สำคัญคือเมื่อกี้เหมือนได้ยินภูพูดแวบๆด้วยว่าจะมีค่าปรับใช่ไหมเพราะฉะนั้นเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่ากฎหมายเนี่ยมันเป็นยังไง เราต้องทำยังไงบ้าง เราถึงจะแบบทำถูกกฎหมายจะได้ไม่โดนเสียค่าปรับกันเนาะ
อ่าก็สำหรับผู้ที่ครอบครองป้ายหรือว่าผู้ประกอบกิจการก็ดีนะจะรัฐเนี่ยได้ระบุวันเวลาหรือช่วงเวลาที่ต้องจ่ายในทุกๆปีโดยเป็นภายในวันที่สองมกราคมถึงสามสิบเอ็ดมีนาคมของทุกๆปีซึ่งถ้าแบบล่าช้าอะไรอย่างนี้หรือว่าจ่ายเลยกำหนดก็จะมีโทษปรับหรือว่าถ้าสมมติมีการติดตั้งป้ายหรือว่าเปลี่ยนป้ายเนี่ยเราทำให้อัตราการเสียภาษีป้ายเนี่ยมันเพิ่มขึ้น เจ้าของหรือว่าผู้ครอบครองเนี่ยก็ต้องแสดงรายการภาษีป้ายให้เจ้าหน้าที่รับทราบภายในสิบห้าวันหลังจากติดป้ายหรือเปลี่ยนแปลง
อ่าแปลว่าแบบมันมีการที่แบบภาษีป้ายจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงได้ใช่ปะแปลว่าป้ายแต่ละแบบก็น่าจะภาษีแบบไม่เท่ากันใช่ปะอืมงั้นเดี๋ยวเราไปดูทีหลังงั้นเดี๋ยวตอนนี้มาดูก่อนว่าแล้วถ้าสมมติถึงวันที่สองมกราคมอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราอยากไปจ่ายอ่ะต้องจ่ายยังไงอ่ะ
ใช่ ก็คนที่มีหน้าที่ที่ต้องชำระภาษีป้ายอะต้องยื่นแบบแสดงรายการภาษีป้ายพร้อมกับหลักฐานที่กฎหมายได้กำหนดที่สำนักงานราชการท้องถิ่นโดยต้องมาชำระเงินภาษีป้ายภายในสิบห้าวันนับตั้งแต่ วันที่ได้รับแจ้งประเมินภาษีป้ายถ้าล่าช้าก็มีโทษปรับอย่างที่บอก
อืมก็เรียกได้ว่าก็ควรจะแบบลงวันที่ลงปฏิทินไปเลยก็ดีเนาะโอเคแล้วนอกจากเรื่องการจ่ายภาษีเนี่ยมีเรื่องอะไรที่แบบผู้ประกอบการหรือว่าแบบคนที่แบบอยากจะใช้ป้ายอยากจะติดป้ายอ่ะต้องคำนึงถึงอีกปะ
ใช่ ก็คงเป็นรายละเอียดของป้ายอะไรอย่างนี้แบบว่าตัวปัจจัยหลักๆที่จะทำให้ป้ายเนี่ยมีอัตราที่จะต้องเก็บภาษีเพิ่มขึ้น ก็
อืม
อาจจะเป็นขนาดอะไรพวกนี้เพราะว่าใหญ่เล็กอาจจะมีอัตราการเก็บภาษีที่แตกต่างกันไปประมาณ
อืมใช่ถูกต้องเลยขนาดเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งเนาะที่จะทำให้ภาษีมากหรือน้อยเพราะว่าการคิดภาษีป้ายเนี่ยจะคิดเป็นอัตราต่อห้าร้อยตารางเซนติเมตรแปลว่าถ้าเราทำป้ายใหญ่เราก็จะต้องเสียภาษีเยอะเนาะ แล้วแต่ว่ามันแบบมันก็ยังมีอีกปัจจัยอื่นๆอีกอ่ะอันนี้ภูแบบพอเดาได้ไหมว่าปัจจัยอื่นๆน่ะน่าจะเป็นอะไร
ทำเลไหมแบบว่าทำเลที่ตั้งป้ายเพราะว่า ก็จุดประสงค์ของป้ายอะไรอย่างนี้ก็เพื่อการโฆษณาเนาะก็ถ้าทำเลดีคนเห็นมากก็อาจจะเสียภาษีเยอะกว่าที่ทำเลไม่ดีหรือเปล่า
อืม อืมอืม อืมน่าสนใจเอาจริงๆก็เป็นไปได้นะต่างประเทศอาจจะแบบมีเรื่องทำเลมาเกี่ยวข้องด้วยแต่ว่าของกฎหมายไทยยังไม่มีเนาะเวลาที่เราจะมาประเมินว่าป้ายแต่ละป้ายจะต้องเสียภาษีเท่าไหร่เนี่ยทางกฎหมายไทยอ่ะจะดูบนสิ่งที่อยู่บนป้ายคือพวกตัวอักษรหรือสิ่งอื่นๆดูว่ามันเป็นภาษาอะไรนั่นเอง
อ๋องั้นสมมุติเราอยู่ประเทศไทยเนี่ยถ้าป้ายภาษาไทยก็น่าจะถูกกว่าป้ายภาษาต่างประเทศหรือเปล่า
ถูกต้องแล้วเวลาที่เราแบ่งการคิดภาษีป้ายนะเราจะแบ่งป้ายเป็นสามประเภทหลักๆเลยถ้าถูกที่สุดอะก็คือภาษาไทยนั่นเองแบบภาษาไทยล้วนเลยนะไม่มีภาษาอื่นเลยอันเนี้ยจะถูกที่สุดส่วนถูกรองลงมาก็คือหมายความว่าแพงขึ้นมานิดนึงอะจะเป็นภาษาไทยปนกับอักษรต่างประเทศหรือว่าแบบปนกับภาพหรือเครื่องหมายอื่นๆอันนี้ก็จะแพงขึ้นมาหน่อยแต่ป้ายแบบที่แพงที่สุดอะค่ะก็คือป้ายที่มันไม่มีอักษรไทยเลยมีแต่อักษรต่างประเทศหรือว่าอีกกรณีหนึ่งก็คืออาจจะมีอักษรไทยด้วยนะแต่ว่าไอ้เจ้าอักษรไทยเนี่ยมันอยู่ข้างล่างค่ะมันอยู่ต่ำกว่าอักษรต่างประเทศก็ง่ายๆก็คือแบบถ้าอักษรไทยเด่นน้อยกว่าภาษาต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยก็จะโดนคิดค่าป้ายแพงหน่อยอืมแต่ว่าเราก็อาจจะเห็นใช่ปะว่าป้ายมันก็มีหลายแบบแบบป้ายที่แบบเป็นการแบบวาดรูปเพ้นสีธรรมดากับป้ายไฟป้ายแบบเวอร์วังแบบ เออ แบบอะไรเดียวแบบซาลอนเหรอที่มันขยับได้อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะ
ป้ายแอล อีดีงี้
เออใช่อันนี้ก็จะราคาแบบอัตราต่างกันเนาะอย่างเช่นป้ายไทยล้วนนะที่ถูกที่สุดป้ายไทยล้วนแบบขยับไม่ได้เลยนะจะอัตราอยู่ที่ห้าบาทต่อห้าร้อยตารางเซนติเมตรแต่ว่าถ้ามันเคลื่อนที่ได้เนี่ยจะเปลี่ยนแปลงแบบเท่าตัวเลยก็คือจะคิดภาษีในอัตราสิบบาทต่อห้าร้อยตารางเซนติเมตรค่ะแต่ในส่วนของป้ายที่ราคาแพงที่สุดอยู่แล้วเนี่ยก็คือป้ายที่มันแบบมีแต่ภาษาต่างประเทศเนี่ยอันนี้ถ้าเกิดว่ามันอยู่นิ่งๆนะขนาดอยู่นิ่งๆอ่ะมันยังราคาตั้งห้าสิบบาทต่อห้าร้อยตารางเซนติเมตรเลย อืมก็คือจะแพงกว่าเยอะมากเลยแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นข้อความขยับได้อะราคามันจะเพิ่มมานิดนึงกลายเป็นห้าสิบสองบาทต่อตารางเซนติเมตรค่ะ
โหจากอัตรานี้ก็ เขาก็ลงทุนเหมือนกันเนาะแบบพวกอย่างเช่นป้ายขยับเงี้ยป้าย แอล อี ดี เงี้ยตัววัสดุหรือว่าอะไรพวกนี้มันก็แพงอยู่แล้วเนาะแล้วยิ่งเป็นข้อความภาษาอังกฤษหรือแบบแบบสุดท้ายเนี่ยที่ไม่มีภาษาไทยหรือภาษาไทยเล็กนิดเดียวเนี่ยยิ่งแพงเข้าไปอีกแพงกว่าภาษาไทยธรรมดาแบบหลายเท่าอ่ะสิบเท่าได้
อืมใช่ อืม จริง ใช่สิบเท่าเนาะ
นี่ถ้า ใช่ถ้าสมมุติว่าทำป้ายต่างประเทศขนาดประมาณ เอ สี่ เงี้ยต้องจ่ายราคาเท่ากับป้ายไทยยาวเป็นเมตรเลยปะเนี่ย
อืมก็เป็นไปได้ถ้าแบบลองคิดคำนวณลองวัดดูดีๆเนาะก็จะเห็นได้ว่าแบบประเทศไทยก็แบบรักชาติอนุรักษ์อักษรไทยอยู่ระดับหนึ่งเลยเนาะ
อ่าแล้วถ้าสมมุติว่าเราทำป้ายในแค่ห้าร้อยตารางเซนติเมตรภาษาไทยด้วยแล้วก็ไม่ขยับนี่เสียแค่ห้าบาทต่อปีหรือเปล่า
อืม อืม เออจะลงทุนถ่อไปจ่ายทุกปีป่ะแบบห้าบาทอะไรอย่างงี้มกราต้องวิ่งไปจ่ายอะไรอย่างงี้ป่ะห้าบาท
มันมันก็เปลืองน้ำมันเนาะ
มันก็แปลก เออแต่ว่าก็เสียใจด้วยนะคะก็ต้องทำนะคะแต่ว่าไหนๆไปทั้งทีแล้วก็อย่าจ่ายแค่ห้าบาทเลยกฎหมายให้ขั้นต่ำเป็นสองร้อยบาทก็แล้วกันนะคะคือเขาจะมีกฎค่ะว่าป้ายทุกประเภทเนี่ยเมื่อคำนวณพื้นที่แล้วถ้ามันต้องเสียเสียภาษีต่ำกว่าป้ายละสองร้อยบาทจะให้เสียเป็นสองร้อยบาทเนาะอืมเพราะฉะนั้นก็ก็ดีเผื่อจะเสียดายค่าน้ำมันน้อยลงไหมไปทั้งทีเนาะ
โอ้โห โอ้ก็คือ
ใช่
ยังไงจะเสียก็คืออย่างน้อยขั้นต่ำแหละต้องเสียสองร้อยแหละ
ใช่ค่ะ
ทีนี้ก็ผู้ประกอบการอะไรก็ควรจะใช้ให้คุ้มเนาะแบบว่าคิดป้ายทั้งทีก็ดีไซน์ดีๆไปเลย
อืมใช่แต่อะลองนึกดูอย่างแบบสมมุติเราสั่งอาหารมาใช่ปะแล้วเรามีแบบบรรจุภัณฑ์อย่างเงี้ยแล้วบนกล่องป้ายมีโลโก้ร้านใช่ปะอะอย่างนี้ครูคิดว่าเขาต้องเสียภาษีไหมแล้วถ้าเสียจะต้องเสียเท่าไหร่
มันก็มันก็ถือเป็นป้ายไหมตามตามนิยามของพรบภาษีป้ายเนี่ยก็จุดหมายก็เข้าข่ายนะเพราะว่าใช้เพื่อการโฆษณาใช่ไหมแล้วก็มีชื่ออะไรประมาณนี้แต่ว่าขนาดเนี่ยมันอาจจะไม่ถึงห้าร้อยตารางเซนติเมตรก็คงจะต้องเสียสองร้อยบาทหรือเปล่าขั้นต่
อืมแล้วคิดดูดิร้านเขาอะมีแบบกล่องข้าวกี่อันนะคูณไปอันละสองร้อยหมดตัวดิล้มละลาย
ำเออ วันหนึ่งกี่ออเดอร์ใช่
ใช่ปะ เออใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอแบบพอมันจะมีเหตุการณ์แบบอะไรแบบเนี้ยกฎหมายเขาก็เลยแบบตั้งข้อยกเว้นมันเนาะเขาแบบ list ข้อยกเว้นนี้ไว้ในมาตราที่แปดของพรบพรบเดิมเนี่ยแหละค่ะพรบภาษีป้ายสองพันห้าร้อยสิบมาตราที่แปดจะเป็นเอ่อป้ายที่ได้รับการยกเว้นภาษีไหนมันมีอะไรบ้างคะที่ได้รับยกการยกเว้นภาษี
ก็ตัวอย่างแรกก็คือของตัวอย่างส่งอาหารเมื่อกี้มันก็ได้รับการยกเว้นเพราะว่าเป็นป้ายที่แสดงไว้ที่สินค้าหรือห่อบรรจุสินค้านี้ก็ไม่ต้องเสียภาษีหรือว่าจะเป็นป้ายที่แสดงไว้ในโรงมหรสพเพื่อการโฆษณามหรสพนี้ก็ไม่ต้องเสียหรือว่า
อืม อืม
แสดงไว้ป้ายที่แสดงไว้ในงานเนี่ยที่จัดเป็นครั้งคราวหรือเป็นอีเวนต์อะไรเงี้ยก็ได้รับการยกเว้น หรือว่าจะเป็นป้ายของราชการส่วนกลางของราชการต่างๆก็ได้รับการยกเว้นเหมือนกันหรือว่าธนาคารที่ไม่ใช่ของเอกชนนะก็
อืม อืม
ได้รับการยกเว้น
อืมดูแล้วเหมือนกฎหมายเขาจะยกเว้นพวกแบบป้ายที่อยู่ชั่วคราวใช่อยู่ไม่นานกับพวกป้ายของแบบองค์กรสถาบันต่างๆเนาะที่ไม่ต้องเสียภาษีโอเคแล้วแบบอ่ะเราก็รู้แล้วว่าแบบต้องเสียยังไงเสียเท่าไหร่อะไรไม่ต้องเสียแล้วเรื่องที่น่ากลัวที่เราควรคำนึงถึงที่สุดคือข้อห้ามไหนการติดป้ายการมีป้ายภาษีป้ายเนี่ยมันมีข้อห้ามอะไรบ้าง
ใช่ ใช่ ก็แน่นอนว่าทุกอย่างมันก็มีข้อห้ามของมันเนาะ limit ของมันใช่ว่าแบบผู้ประกอบการเนี่ยเสียภาษีแล้วตามกฎหมายทุกอย่างใช่ว่าจะแบบ
อืม
ใช้ป้ายเนี่ยตามอำเภอใจอย่างนี้มันก็ไม่ได้นะอาจจะเดือดร้อนอย่างเช่นเราเนี่ยห้ามติดป้ายบริเวณที่อาจจะสร้างความเดือดร้อนให้แก่ผู้อื่น อย่างเช่นในถนนอะไรอย่างนี้ถ้ามันแบบใหญ่เกิน
อืม
บังทัศนวิสัยคนอื่นงี้มันอาจจะก่อให้เกิดอุบัติเหตุได้ก็ต้องระวังก็เลย
อืม
ห้ามประมาณนั้น
ใช่คือแบบเวลาเขาร่างกฎหมายมาเนี่ยเขาก็จะแบบนึกถึงการนำไปใช้ในชีวิตจริงใช่ในสังคมอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบคำนึงถึงเรื่องความปลอดภัยเรื่องเหตุการณ์อะไรต่างๆที่จะเกิดขึ้นได้เนาะเขาก็เลยจะใส่ข้อห้ามอะไรแบบนี้เข้ามาด้วยอืมแล้วนอกจากเรื่องข้อห้ามเรื่องความปลอดภัยของส่วนรวมอะไรอย่างเงี้ยมีข้อห้ามอะไรอีกปะ
ก็ก็คงจะเป็นเหมือนมันเป็นประมาณเหมือนข้อระวังอย่างนี้มากกว่าเพราะว่าอย่างที่บอกคือเราเนี่ยต้องเสียภาษีใช่ไหมแล้วก็รัฐอะกำหนดช่วงเวลาที่ต้องจ่ายแล้วทีเนี้ยอย่างที่เกริ่นไปว่าถ้าสมมติผู้ประกอบการหรือผู้ที่ครอบครองป้ายเนี่ยไม่เสียภาษีในระยะเวลาที่กำหนดเนี่ยก็มีโทษปรับใช่ไหม
อ่ะ อืม
ก็อาจจะเป็นเพิ่มอัตราร้อยละสิบของเงินที่ต้องเสียภาษีหรือว่าถ้าสมมติอีกกรณีหนึ่งคือกรณีที่ติดตั้งป้ายแล้วแบบที่ทำให้เสียเอ่อเสียภาษีเพิ่มขึ้นเนี่ย
อืมอืม
ก็ต้องแจ้งให้ครบนะอย่าห้ามหลีกเลี่ยงหรือว่าแบบแจ้งให้ต้องเสียภาษีแบบต่ำกว่าที่ควรจะเสีย
อืม อืม
ประมาณนั้น
อืมก็คือแบบก็เราก็ต้องทำตามกฎด้วยเนาะห้ามเหลี่ยมใช่ไหมกฎหมายเขาก็แบบมีการป้องกันไม่ให้คนเหลี่ยม เพราะฉะนั้นเราก็แบบถ้าเป็นผู้ประกอบการต้องเสียก็เสียไปดีกว่าใช่ไหมไม่งั้นก็คือต้องเสียเพิ่มสิบเปอร์เซ็นต์เนาะ
ใช่มันก็ไม่รู้จะเสียทำไมก็ จะจ่ายไปตามที่ระยะเวลาเขาได้กำหนดดีกว่า
ค่ะลงปันที่ในปฏิทินให้ดีด้วยจะได้ไม่ไปสายโอเคแต่นอกจากนี้นะคะกฎหมายก็ยังมีโทษอีกสำหรับคนที่มีการแบบเออไม่แจ้งการโอนป้ายหรือแบบขัดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของเจ้าหน้าที่อะไรแบบนี้นะคะจะมีโทษจำคุกไม่เกินหกเดือนหรือมีการปรับประมาณแบบ หนึ่งพัน บาทถึงสูงสุดก็คือแบบ สองหมื่น บาทเลยก็มีค่ะ
ใช่สำหรับผู้ประกอบการหรือผู้ที่จะติดตั้งป้ายก็ก็ควรระวังเนาะเพราะว่าภาษีก็เสียแล้วแล้วถ้าต้องมาเสียค่าปรับอะไรอีกนี้มันมันไม่คุ้มนะ
อืม ใช่ยิ่งช่วงนี้เศรษฐกิจก็แบบเออเราประหยัดตรงไหนได้เราก็ควรแบบประหยัดเนาะ
ใช่
ใช่ค่ะโอเคก็วันนี้เราก็แบบรู้เรื่องภาษีป้ายกันไปพอสมควรเลยใช่ไหมตั้งแต่คืออะไรมีประเภทอะไรบ้างจ่ายยังไง ก็เรียกได้ว่าแบบเป็นความรู้ที่แปลกใหม่เลยเนาะ
ใช่ หลายๆคนมุมมองอาจจะเปลี่ยนเลยนะ อย่างผมเนี่ยสมมติไปห้างเห็นป้ายต่างๆ ก็อาจจะคิดว่าเอ๊ะเขาไม่ได้ทำเพื่อตกแต่งอย่างเดียวแล้ว บางทีเห็นดีไซน์เนี่ยมินิมอลหรือเปล่า
อืม อืม
อาจจะไม่ใช่นะ เห็นตัวอักษรไทยเล็กๆ ก็อาจจะแบบอยากเสียภาษีน้อยๆ อะไรอย่างนี้ก็เป็นได้
เอ่อวันหลังภูก็คือแบบพกไม้บรรทัดพกเครื่องคิดเลขไปวัดแล้วนะว่าเขาต้องเสียภาษีป้ายเท่าไหร่ใช่ไหม
<laughs> ก็ ก็มันส่วนใหญ่ความรู้พวกนี้ผู้ประกอบการหรืออะไรพวกนี้น่าจะรู้กันอยู่แล้ว แต่ว่าแบบอย่างพวกเราเนี้ยคงแบบไม่ได้ติดตามอะไรอย่างนี้มาก
อืมอืม
ก็น่าจะเป็นประโยชน์อยู่ไม่มากก็น้อยเลย
ใช่ก็จริงๆหวังจริงๆว่ามันจะเป็นประโยชน์ให้คนที่เข้ามาฟังนะไม่ว่าจะแบบเป็นคนธรรมดาหรือว่าผู้ประกอบการแล้วก็ดีหรือคนธรรมดาที่แบบกำลังคิดจะประกอบการแล้วก็แบบคิดว่าเราจะต้องทำอะไรเกี่ยวกับป้ายอะเนาะจะได้แบบมีความเข้าใจพื้นฐานเรื่องนี้ไปบ้างโอเคค่ะอืมแต่ว่าวันนี้เราก็จบกันแล้วคงเพียงเท่านี้เนาะไหนภูแนะนำซิว่าเขาจะติดตามเราได้ทางไหนบ้าง
ใช่ ก็ผู้ฟังนะครับสามารถติดตามพวกเราได้ทางช่องทาง ไอ จี YouTube Spotify Facebook เพียงเสิร์ชคำว่า LL.B Radio ได้เลยนะครับ
ใช่ค่ะก็วันนี้เราก็คงต้องลากันไปเท่านี้จริงๆแหละแล้วก็อย่าลืมมาติดตาม LL.B I Rest My Case Podcast อี พี หน้าด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ